สวัสดีครับแฟนคลับ FC ช่องปลาปิรันย่า ชาแนลครับ background ข้างหลังก็เป็นไฮมันเว้ยพี่น้องมึงเนี่ย ต่อจากคลิปพาพี่น้องไปเบิ่งมันครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งผลไม้ตามฤดูกาล1ปีมี1ครั้งหากินยากนะครับ ไปครับผมตามมาเลย ผักเมกแต่งามเลยก้อยกุ้งเต้นเนี่ยทั้งเมกนี้เนาะ
พักแม่กี่ฟัง
โอ้ยว่าแม่นๆเลยเดี๋ยวมาบ่พลาดได้นี่ มาได้บ่
ได้ได้
ปล่อยยางมาเด้อ เอานี่ แยกข้างให้มือกล้องกันครับ โอ้ยได้คือขึ้นได้นี่ <coughs> พี่น้องครับ นี่คือ บ้านผมภาคอีสาน เพิ่นที่เอิ้นว่าบักผีผ่วน นะครับเนาะ ภาคกลาง ภาคใต้ภาคเหนือเพิ่นที่เอิ้นอิหยังฮึ ลูกนมวัว แม่นบ่ครับ
แม่นแม่นแม่นลบนมวะ
แฟนคลับ FC ผู้ใดฮู้ก็ เม่นมาบอกในเด้อครับเด้อว่า อาจสิมีแฟนคลับ FC ผมเบิ่งอยู่ภาคใต้เพิ่นเอิ้นอีหยัง เขาเรียกว่าลูกอะไรนะครับ ภาคเหนือเขาเรียกว่าลูกอะไรนะครับ ส่วนภาคกลางก็จะเรียกว่าลูกนมวัวนะครับ กำลังเลยหำหามหำหามเอา สวยรู้ละมือนี่ ผลสุกก็มีนะครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้หำหามนะครับ เนี่ย ใกล้จะสุกแล้วใกล้จะสุกเต็มที่หำหาม ตัวนี้ใกล้จะหาม นะครับ เอาไปลองมึงหลายๆแบบเนาะ ซุ้มนี่บ่เอาครับมันบ่งาม <laughs> เอานี่ มันมีอีกคุณปุ่มหนึงอยู่คุณ มันที่เขาไปเอาได้บ่
ปุ่นสองปุ่มทั้งเทิงหุ่น
เอา ใส่วีซ่าลิงก์กันนะครับ บ่อยากสิบอกเลยครับว่า นี่คือผลที่มันสุกกำลังดีเลยนะครับ พอดีมากๆเลยนะครับ เทียบกับตัวนี้ครับผม เนี่ย จากตัวนี้มันก็จะมาเป็นตัวนี้ ถ้าจาก เลยตัวนี้ขึ้นไปมันก็จะเละแล้วครับเน่าใกล้จะเน่าแล้ว แต่นี่คือผลที่มันสุกกำลังดีเลยนะครับ เว้าไทยพร้อมเด้อหาเพิ่นมีแฟนคลับ FC จันภาคอื่นมาเบิ่งเนาะ นะครับอย่าว่ากันเด้อครับเด้อ เพราะว่าหามีคนภาคกลางมาเบิ่ง นี่ครับเอาเดี๋ยวผมเดี๋ยวอีก มันมีอยู่ทางในหุ่นที่เขาไปเอาถึงได้บ่ได้ยังเนาะเดี๋ยวเอาหน่วยดิบ
เออ
เอาหน่วยดิบไปนำ เอาหน่วยดิบแบบกับบ่ดิบภาคตก ใบดอกเกดบ่นี่
แม่นต้นเกตปลาเกต
โอ้ยมันสุกตะโดนแล้วตัวนี้
ไม่ไผขึ้นมาไง
พุ่นอยู่ข้างในยันมันเน่า อยู่ข้างในมันเน่าหมดเหรอ บ่ต้องน้ำเข้ามาก็ได้ทายอยู่ข้างนอก เฮาสิเอาแต่พ่อแค่พ่อกินนะครับ โอ้ตาย หาตกลงมาเห็นที่อายเพิ่น เอ๊ะ เล็บแมว เดี๋ยว มันเน่าเหรอกับมีด หน่วยดีคงสิบออกแล้วครับ กำลังสวยเลยครับ เดี๋ยวมันจะมีอีกกำลังหามๆเดี๋ยวหาไม้ก่อนครับ ได้ตัวช่วยแล้วครับ โอ้ถ้าเฮาบ่มาพอนี่
เน่าเน่าถิ่มน่ะ
มันเน่าหมดเลยเด้นี่
มันบ่มีไผขึ้นมาไง กิน
อดใจไม่ไหวครับ เปรี้ยวครับต้นเนี้ย
ใส่เกลือใส่เกลือ
ต้องมี พริกเกลือ ตรงนี้แก้วเนาะ อ๋อ แต่ว่ากับผสมแห้งครับพอดีกิน เดี๋ยวเอาอีกเอาอีก โอ้บ่ถึงว่ะ เฮ็ดจังได๋จังไดวะ อันมันสุกแดงๆก็เต็มอยู่ได้ยังไงตุก
อืมแม่น
เดี๋ยวหาใหม่ๆกันครับ หาใหม่ๆก่อนมันบ่ถึง ลองมึงไหมครับ ย้วน มองแปลงที่เฮาซื้อใหม่ก็น่าสิมีใช่ว่า
มีอยู่
เอ้ออู้เล็บแมวเล็บแมวมันเอาบ่ได้ เดี๋ยวเด้อ ต้นไม้ก็น้อยมันก็ขึ้นบ่ได้เนาะ
แม่น
เครือมันก็
เครือมันหมันเด้
เครือมันขาดง่ายง่ายเด้ เดี๋ยวหาวิธีเอาให้ได้ เดี๋ยวมันลงมาล่ะ เพื่อแฟนคลับ FC เฮา
ความยากลำบาก เพื่อแฟนคลับ
นี่ เรียบร้อย ได้มาแล้วครับ อ่ะ ซ้ำนี่ก็ที่พ่อกินอยู่แล้วครับ ครับผม หมากผีพวนภาคอีสานเนาะครับเนาะ หรือว่าลูกนมวัวนะครับ แฟนคลับ FC ท่านใดถ้าเบิ่งอยู่ภาคใต้หรือภาคเหนือ เม่มมาบอกใต้คลิปนี้เด้อครับเด้อว่า ทางพุ่นเพิ่นเอิ้นว่าหมากอีหยังนะครับ ไปถ่ายพี่น้องเบิ่งแหน่มันยังมันสุกอีกหลายเด้อนั่น นี่ลูกสดมัน ตัวนี้ยังมันสุกเลยครับนี่ นี่ ซุ่มพวกนี้มันเนี่ยเน่าแล้วครับนี่
ข้างในเริ่มเน่าค่ะ แบบหลายเลย
คุณครับ เครือมัน เห็นไหมครับ ไปครับพี่น้องบ้านนี้ หลังจากเขาได้พี่พวนแล้วเอาโชว์พี่โชว์น้องนะ เขาได้พี่พวนแล้วก็ สิกลับบ้านนะครับบ้านเขามาเบิ่งมันแล้ว นี่แหละครับอยู่ข้างให้มัน ก็เป็นให้ พื้นที่ส่วนตัวเป็นของนาเนี่ยครับแบ่งออกจากกันนี่แหละครับ เดี๋ยวบ้านผมสิพาพี่พาน้องมาย่างเบิ่งป่าผักเม็ก ไปได้บ่ลันคือหกแผล ไปที่ละไปที่ละ
ปลาพวกนี้
ป่าผักเม็กได้ครับนี่
ปลาที่ตัวมันปลาพวกนี้
นี่
ปลานี่
ผักเม็กครับ
เขาเจ้ามาเก็บเห็ด
ปลาเห็ดครับ ดีบ่ดีอ่านในนี่อาจสิพอเห็ดไข่ก็ได้ ย่างเบิ่ง
ปลาพวกนี้
นี่ครับผักเม็ก หรือว่า ต้นเสม็ดแดง แม่นบ่ฮึ
พูดแต่ภาษาอีสานเนี่ยภาษา
ผักเม็กต้นเสม็ดแดง อันนี้เป็นดอกเข็มปลาเด้อครับเด้อ ดอกเข็มปลาสวยๆเดี๋ยวนี้ดอกเข็มปลากำลังบานครับนานี่ เนี่ยครับ ผักเม็กครับ หอดผักเม็ก คุณครับ
อ่อนๆแดงๆ
อ่อนๆแดงๆเลย ผักเม็กนี่แต่ปลาผักเม็กเลยครับนี่ นี่ครับนี่กับผักเม็ก นี่กับพุ่มผักเม็กเลยครับ เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะครับเพื่อนทางบอนเนี่ยมามั่งคือ มันเป็นดินเป็นแปลงเดียวกันกับของผมที่ซื้อปลูกมันอยู่ตอนนี้ล่ะ ออกไปหนียังไง นี่ครับ ย่างออกมานี่ก็เป็นไฮมันคือเก่าครับ นี่ครับ ก็รอนี่ดินมันก็แตกอยู่ให้มันก็ได้เนี่ย ก็งามอยู่ดอกครับ
หอมที่ไม่กินไม่เห็ดเนี่ย
เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนเนาะครับเนาะ ก็เป็นคลิปที่พาพี่น้องมาเก็บบัก พี่พวนหรือว่าหมากนมงัวยกให้พี่น้องเบิ่งแหน่ นี่ครับผลไม้ป่าอีสานบ้านเฮา ปีหนึ่งมีเท่านึงครับ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ซะก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับเด้อสวัสดีครับเอาสวัสดี FC แฟนคลับเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ